ไม่ใช่
มันไม่ใช่หน่อไม้ที่มาไหว้เจ้าเนี่ย มันเป็นหน่อไม้นะ มันจริงๆเหรอ
วันนี้นะครับแม่หมูคิทเช่นจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่เป็น งานสวดมนต์ข้ามปีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ของวัดศรีเรืองบุญ ตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับผม มารับบุญด้วยกันนะครับวันนี้เพื่อนๆ สำหรับพิกัดวัดนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ฝั่งที่จะ ขึ้นด่านทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะไปได้หลายเส้นทางเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นออกบางแคไปนครปฐมไปบรมราชชนนี ไปพระปิ่นเกล้า นี่ครับวัดศรีเรืองบุญ บรรยากาศวัด ใหญ่โตโอโถง วันนี้ทางวัดก็จัด งาน สวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปี 2567 ต้อนรับปี 2568 ต้อนรับศักราชใหม่ ปีนักษัตริย์ ปีมะเสง
บางคนมันไปได้วันไงบางคนราคามันดีเลยเนี่ยมันก็ไปเที่ยวการไปวันเดียว ไปกลับไปกินวันเดียว
วันนี้ก็มีหลายท่าน มาร่วมทำบุญด้วยการทำโรงทานนะครับ อันนี้เป็นกระเพาะปลา
ไป
ฟักทองแกงบวช
รับถ้วยไหม
ทานหมดแล้วจ้า อันนี้ขนมจีบ ของหญิงอ้มกับหญิงอ๋อ อาซอ นี่หยัง
มันเกิดขึ้นเร็วมากไปแล้ว
คืออะไร หมดแล้วเหรอ
หยิบได้เลยค่ะ
อุ้มวันนี้คุณพ่อเล็กของเองเอาอะไรมาบ้าง
เอาขนมจีบเอาแมวฟักทอง เอาขนมปัง เอา เอามาทั้งแถบเลยค่ะส้ม
ขนม
เยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ยนั่นอร่อยมากเลยกระเพาะปลาของใครนะ
ของป้าเทืองโภชนาค่ะ
ประเทืองโภชนานี่ก็ทำโต๊ะจีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่ที่ไหนอะ
นครปฐมค่ะ
เจ้าดังเลย
เจ้าดังเลยค่ะ
ดังประมาณไหน
ดังหูออกทีนึงเป็นพันพันโต๊ะเลยนะคะ
โอ้โหใครสนใจก็ติดต่อได้
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นของวงแชร์แม่ชม้อย อันนี้ต้นตำรับเลยเนี่ย เพราะว่าชื่อชม้อย
ใช่ชะมอยนะใช่แต่มันจะไม่ได้แชร์
อันนี้เป็นส้ม ส้มของ
จ้า
คุณสุจิตา
น่ากินไง เออ เออ
แม่หมู วันนี้แม่หมู
แม่หมูคิดเส้น
วันนี้แม่หมูมาสวดมนต์ข้ามปี
เลย เข้าไปทำไมอ่ะ เข้าไปเอาไอ้นี่ใบเตยใบเตยเขาหมดเอาหวัดดีจ้า
สวัสดีครับผม
หยิบได้เลยหยิบได้เลย นึกว่าไม่มา หยิบได้เลย เสร็จมาก็ เขาไว้นี่ดึก
อันนี้ขนมของน้าจุ๋ม
หยิบได้เลยหยิบได้เลย จ้าสวัสดีค่ะ ป้าหวี จ้า ฉันหยิบได้นะคะเชิญเลยค่ะเชิญทานได้เลยค่ะกาแฟ
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟราย มีกาแฟมีโอวัลติน
เดินทานได้เลย
อันนี้มาจากไหนนะครับ
อะไรอ่ะ มาจากซอยวัดศรีประวัติ
อ๋ออยู่ซอยวัดศรีประวัตินี่เอง
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามนี่เอง ปกติทำขายหรือว่าวันนี้ตั้งใจมาทำโรงทาน
ทานได้เลยนะ วันนี้ตั้งใจมาทำโรงทานแต่ว่าเคยขายด้วย
อ๋อครับผม
เออเลยค่ะ
พามาชมบรรยากาศนะครับของงานวันนี้ วันนี้ออกไปกี่ที่แล้วเนี่ยลุง
ฮะ
วันนี้ออกไปกี่ที่แล้วประมาณได้นับไว้ไหม
เป็นร้อยแล้ว ร้อยกว่าแล้วห้าแผง
ถ้าทำขายนี่ทำขายจานเท่าไหร่เวลาขายอ่ะ
40
40 บาท นี่ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้วเลย ได้บุญได้บุญเยอะ
ได้เยอะกว่า4,000ได้บุญ
ๆได้บุญ นี่วัตถุดิบไข่ อันนี้เป็นขนมเบื้อง
แปด แปดแผง เบื้องยวนเบื้องไข่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ที่ทานยังคะ
โรถ
มากค่ะ ค่ะ ใส่ลังไปเลย
ขอสักอันเลยครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เมื่อกี้นี่ ร้าน
ไม่รู้จะไม่ยุ่งกับร้านเขาเพราะเขาดู รถจากร้านน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขามีหลายแบบ เรา ค่ะ ถ้าวันพระเขาจะอยู่ตรงเนี้ย ไปเที่ยว ถ้าบุญมี
ยอดอ่อนทานตะวัน
ใช่จ้ะ เราทำเองจ้ะมาจากฟาร์มโดยตรง
เพาะเองเลยเหรอครับ
เพาะเองจ้ะ
ฟาร์มอยู่ไหนครับผม
อยู่สวนผัก50จ้ะ
สวนผัก50
ค่ะ
เมื่อกี้หนูหยิบไปแล้ว2 อัน
ไม่ก็มาสัมภาษณ์พี่ก็ได้เฉย
อ๋อ
สวนผัก50ชื่อฟาร์มอะไรครับพี่
ฟาร์มต้นอ่อนจ้ะ
ฟาร์มต้นอ่อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีเพจไหมมีอะไรไหม
ไม่ได้ลงอะจ้ะพอดีว่าคนแก่ค่ะทำไม่เป็น
อ๋อคนสูงวัยอยู่บ้านเฉยทำใครเครียด
ข้าราชการเกษียณ
หาค่าอะไรนะครับ
เกษียณค่ะเกษียณ
อ๋อ
ข้าราชการปลดเกษียณ
ปลดเกษียณ
ไม่ได้
เพลินๆนะหลังเกษียณ
จากเกษียณแล้ว
เป็นครูป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เดาไม่ออกเลยว่าเป็นอะไร
เดาไม่ออกไม่จะเป็นครู
เป็นทหารเปล่า
ทหารก็ไม่ไป
อันนี้เวลาเราซื้อเม็ดมานี่เป็นถุงเหรอพี่
ซื้อจากไร่ลุงท็อปค่ะ
อ๋อไร่ลุงท็อป
ใช่เราสั่งจากไร่ลุงท็อปเลย สั่งเป็นกระสอบค่ะ
เป็นกระสอบ กระสอบหนึ่งนี่ทำได้โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่เลยเพราะน้ำหนักมันเบา
อ่าใช่
เพราะปกตินี่ถ้าทำขายนี่อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
20 บาทจ้ะ
20 บาทเอง
จ้ะ
จะไปได้อะไรเนี่ย
ทำส่ง20 บาทจ้ะ
อ๋อทำส่ง อันนี้ก็มาทำโรงทานเนาะ
จ้า
อ๋อได้บุญครับผมได้บุญ
จ้า
สาธุด้วย
ขายส้มค่ะ ขนมปังส้มนี้จ้ะ หยิบได้เลยหยิบได้เลย หยิบได้เลยผัดกระเทียมก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยได้เลยหยิบได้เลยค่ะ ลูกสาวบอกหวานค่ะค่ะได้เลยได้เลย เอาแถวต้มอร่อย
จ้าไปหากระเพาะปลาสักจาน ขนมเปี๊ยะค่ะ ได้เลย
ได้เลยหยิบได้เลย ของพยุง
เดี๋ยวอีกสักครู่รอพระท่านลงมาก็จะเริ่มเข้าสู่ พิธีการ โดยประมาณก็น่าจะอีกไม่เกิน 10-15 นาทีต่อจากนี้ วัดศรีเรืองบุญตอนนี้มีพระจำวัดกี่รูปนะจิต20 ได้ไหม
20ได้ไหม
วัดนี้มีหลวงพ่อวัดกลางสวนนะครับเป็นหลวงพ่อเก่าแก่ ที่อยู่กับวัดมานาน หลวงพ่อบุญธรรมเจ้าอาวาสก่อนหน้านี้ก็ เป็นพระปฏิบัตินะครับ
ยินดีต้อนรับ ผู้มีเกียรติและก็ ญาติโยมสาธุชนผู้ มีจิตใจเลื่อมใสในพุทธศาสนาทุกท่านนะครับ วันนี้ทางวัดเราวัดศรีเรืองบุญนะครับจัดพิธีในการ สวดมนต์ข้ามปีนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับซึ่ง วัดศรีเรืองบุญแห่งนี้ ได้จัดทำ พิธีอย่างนี้ทุกปีนะครับปีนี้ก็เช่นกันนะครับ วัด